แม่คอง
อิหยัง
เจ้ากินข้าวกับหยังเนี่ย
โอ้ยพ่อใหญ่เหี่ยวป่นป่าวะอิหยังจะทันได้กินข้าวจังบ่
บ่ กะว่าสิออกมากินตำบักหุ่งนำนี่ล่ะ
โอ้
ก็เลยสิมีแนวมาเว้านำแหน่
มีหยังบ่สบายใจ
เห็นแมวข่อยบ่ข่อยเอาไปไว้อยู่ อันเถียงนาน้อยหั้นแหมเอาออกมามันนำมื้อนั่นแหม บ่เห็นเลยบัดนี้
บ่เห็น เอ้าบ่เห็น
แม่น
ห่วย มันสิไปไสล่ะ
ข่อยก็จั่งว่าสิมานำแมวนำนี่ล่ะก็เลยว่ามานั่งท่าจอบเบิ่งมันว่าสิเห็นมันบ่หั้นนะ
อืม อยาก
อย่าว่าแต่แมวเถาะบัดนี้
เออ
คนก็เหี่ยพ่อใหญ่ฮีโน่ก็บ่เห็น
เอ้าเพราะว่าอีกละ
สามมื้อสี่มื้อล่ะพร้อมกันล่ะกับแมวหั้น
โอ้เออ อันนี้หันข้อยได้ยินคำโบราณเพิ่นว่าเด้อ ถ้าสิ่งของอยู่ในบ้านในเรือนในซานเฮานี่ หายไปหรือว่าบ่มีบ่เห็นนี่
อืม อืม
เขาว่าให้เอิ้นใส่หม้อนึ่ง มันก็สิคืนมาว่าซั่น
โอ้ ฮ้องใส่หม้อนึ่งว่าติ
เออ หมูหมา ไปป่าไปดงจั่งซี้มันหลงนี่ เพิ่นเอิ้นใส่หม้อนึ่งนี่มันคืนมาเด้
โอ้ แม่นบ่
เออ ลองเบิ่งเด้อเจ้า หมู่เจ้าผิดกันบ่กับพ่อใหญ่ฮีโน่หั่น
แม่นก็แต่มื้อพู้นล่ะ
หั่นล่ะหั่นล่ะลองเอิ้นเบิ่งเด้อ หามันได้ผล
เอ้า
โบราณเว้าบ่บ่ผิดคำเด้
คนก็สิได้อยู่บ่
ได้
เอ้า ลองเบิ่งก็บ่เสียหลายเดะล่ะเนาะ
อืม
เจ้าไปเอาหม้อนึ่งมาให้ข้อยแหน่ซั้น
โอ้หม้อนึ่งติโอ้ไปเอาในครัวพู้นแหล้วซั่นเดี๋ยวเด้อ อ่ะหม้อนึ่ง เจ้าเอิ้นพ่อใหญ่ฮีโน่เบิ่งกันเด้อ แมวน่ะเอาไว้ทีหลัง ข้อยรู้อยู่ดอกว่าเจ้าหันเป็นทุกข์คิดฮอดผัวหลายเฮ้ย เอิ้น
บ่ พ่อใหญ่ฮีโน่เอ้ยพ่อใหญ่ฮีโน่ กลับมาเด้อ กลับมาเรือนมาซานเราเด้อ เจ้าอย่าไปหลงอยู่ทางใดล่ะ ฟ้าวมาข้อยคิดฮอดเจ้า ข้อยให้อภัยเจ้าเบิดทุกอย่าง เจ้าอยากไปคาราโอเกะข้อยก็สิให้เจ้าไป ข้อยสิบ่ว่าหยังเจ้าอีกแล้ว เจ้าอยากได้หยังข้อยก็สิหาให้ เด้อมาเด้อ
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ใช่ล่ะ อุ้ย บ่มีหยังดอก
โอ้ย ผู้ใดสิมาทันเฮาก็วางหม้อลงวางหันหนึ่งก็สิมื้อใหม่พู้นตั่วเนาะ เอ้อ ท่าเบิ่งซะก่อนแหม อย่าใจร้อนหลาย
ก็ใจร้อนเนาะ เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอยู่นี่ อันนึกว่าสิมาทันทีเว้ย
โอ้ย ไผสิขับรถมาทัน
เฮ็ดไปก็เพื่อความสบายใจหั้นล่ะเนาะยายคองเนาะ
เออ เชื่อไว้ก็บ่เสียหลายดอก
ข้อยก็ภาวนาให้มันเป็นจริงแหน่หั้นล่ะวะในใจลึกๆก็ได้
อืมฮึ
โอ้ย เดี๋ยวยังกินนะไป ฮะหาน้ำไปกินเที่ยงด้วยไป ลูกเขาไป
สาธุคุณข้าวคุณน้ำ ถ่ายบ่ได้บ่
เยี่ยมเยี่ยม
<laughs>
เราสวยเนาะ
โอ้ยให้มันทุ่มทุนน้ำค้างแล้วอยู่บ่
กะมันถุยหม้องใดก็เอาหม้องหั้นแหล้ว บ่
<laughs> โอ้ยเบิดเลยความสวยข่อย
อือฮึ
ปาด อือหือ ขี้เหม็นหม้อมันจะออกไหมนี่ โอเค จบได้ ป้า ทุ่มทุนสร้างค่ะ
บัดนี้ให้มาเฮ็ดสีบัดนี้เฮ็ดสี
เจ้าเคยได้ยินคำโบราณว่าบ่
อืม ว่าจั่งใด
อันของเหียของหายหรือว่าคนหายหรือว่าจั่งซี้น่ะ
อืม
ถ้าอยากได้คืนนั่นให้ฮ้องใส่หม้อนึ่งเพิ่นว่า มันก็สิมาเอง เจ้าสิไปเฮ็ดหยัง
ฮ้องใส่หม้อนึ่ง
เออ
เออ ข้อยก็เคยได้ยินอยู่เดะล่ะ
หั่นล่ะ ก็เฮ็ดลองเบิ่งล่ะ
อืม เดี๋ยว
เออ เดี๋ยวมื้อนั้นข้อยไปซื้อแนวกินอยู่ร้านอีแดงแหม
อืม
อันแม่ใหญ่รอดไปหาเว้าพื้นอีแดงว่าอั่นอีแดงนั่นคืนกับบักเอกอีกแล้วเว้าให้เขาจั่งซั้นสิอีแดงก็ด่าเอาซะตัวมันไปซื้อแนวกินอยู่ร้านอีแดงหั่นเฮ้ย
บ่ โอ๊ยด่ากันพู้นติ
เออ ด่าแหล้วเนาะมันเป็นอิหยังเจ้ายากอิหยังนำข่อยข่อยสิคืนหากันก็สิเป็นหยังผัวข่อยแหมเขาว่าเฮ้ย
อืมเออ ก็เป็นทรงนั่นล่ะ เอ้า
อันจั่งใดจั่งไปเว้าบ่อยู่สมสุขแม่ใหญ่อันนั้นแหมอื้อหาเว้าให้เขาเฮ้ยบ่มา
เออ อืม บัดนี้ บัดนี้เจ้าคือ
ข่อยก็ซัง
บัดนี้เจ้าคือไปรู้
เอ้าข่อยก็ไปซื้อแนวกินอยู่หั้นพอดีเนาะ
อืม ก็เลยมาเว้าสู่ข้อยฟัง
เออแต่ว่าโอ๊ย
โอ้
คนเฮาเนาะ
อืม
เฮ้อบ่มาก็ได้ อันเว้าอันชั่วใส่ผู้อื่นเอาดีใส่แต่เจ้าของเฮ้ยบ่มา
คันมีการประกวดเว้าพื้นชิงแชมป์โลกหั้น อยู่บ้านหมู่เจ้าหั้น คือสิบ่มีหม้องไว้ล่ะเนาะ ถ้วยรางวัลหั้น
เฮ้ยบ่มา อื้อ